องค์ประกอบพื้นฐานแห่งชีวิตคริสเตียน เล่ม 2 บทที่ 1 มีเวลาเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ในหนังสือที่แอนดรูว์เมเร่กล่าวถึงการอธิษฐานนั้น เขาเล่าว่าในการประชุมของผู้ปรนนิบัติครั้งหนึ่ง ประธานในที่ประชุมได้ถามว่า ในที่นี้มีใครอธิษฐานวันละ 30 นาทีทุกวัน โปรดยกมือขึ้น ท่ามกลางผู้คนมากมายในที่ประชุม มีผู้ยกมือขึ้นเพียงคนเดียวเท่านั้น จากนั้นประธานก็ขอให้ผู้ที่อธิษฐานทุกวัน วันละ 15 นาที ยกมือขึ้น ผู้ที่ยกมือขึ้นมาก็มีอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง เมื่อเขาถามต่อไปว่าใครได้อธิษฐาน 5 นาทีทุกวัน ส่วนที่เหลือจึงยกมือขึ้น สถานการณ์ท่ามกลางเราในทุกวันนี้ก็เป็นเช่นนี้ไม่ใช่หรือ เราทุกคนต้องถามตัวเองว่า ในแต่ละวันข้าพเจ้าได้ใช้เวลาเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้านานเท่าไหร่ ท่ามกลางคริสเตียนในทุกวันนี้ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือ ทุกวันเราต้องมีเวลามาอ่านพระคำและอธิษฐานต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในขอบเขตทางกายภาพนั้น แต่ละวันเราต้องใช้เวลาเพื่อจะได้รับการบำรุงเลี้ยงทางกายภาพ โดยการกินอาหารทางกายภาพ ถ้าอย่างนั้นเราก็ยิ่งต้องใช้เวลาเพื่อจะได้รับการบำรุงเลี้ยงฝ่ายวิญญาณ โดยการกินอาหารฝ่ายวิญญาณ ตามสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ คริสเตียนแทบทุกคนรู้ว่าจะต้องศึกษา ท่องจำ ใคร่ครวญ และค้นคว้าพระคัมภีร์กันอย่างไร จึงจะได้ความรู้ แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าจะอ่านพระคำของพระเจ้าอย่างไร จึงจะได้รับสุของค์พระผู้เป็นเจ้า และต้อนรับการบำรุงเลี้ยงฝ่ายวิญญาณ ในเมื่อเรามีพระเจ้าทรงพระชนอยู่ภายในเรา ในแต่ละวันเราจึงต้องแบ่งเวลาออกมาอ่านพระคำของพระเจ้า เพื่อรับสุขพระองค์ กินพระองค์เป็นอาหาร และต้อนรับการบำรุงเลี้ยงฝ่ายวิญญาณ ประสบการณ์และคำพยานของผู้อื่น ช่วยให้เรารู้ได้อย่างชัดเจนว่า ในแต่ละวันเราต้องมีเวลาเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่างน้อย 30 นาที เพื่อมาติดต่อกับพระองค์ และได้รับการเพิ่มกำลังโดยพระองค์ ในช่วงเวลาดังกล่าว เราต้องอ่านพระคำและอธิษฐาน ซึ่งเวลาแค่ 10 นาที ย่อมไม่พอที่จะทำเช่นนั้นได้ดี ถ้าจะอ่านพระคำและอธิษฐานให้ดี เราต้องมีเวลานานกว่านั้น ถึงจะมีเวลาอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานครึ่งชั่วโมง ก็ยังสั้นเกินไป แต่เราย่อมหาเวลาครึ่งชั่วโมง มาเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทุกวัน เพื่อมาอ่านอธิษฐานพระคำของพระองค์ และเวลาที่ดีที่สุดในการทำเรื่องนี้ ก็คือเวลาเช้า ในช่วงเวลา 30 นาทีนี้ เราต้องลืมความรู้ ข่าวสาร การเคลื่อนไหว หรือการงานใดๆทั้งสิ้น เราต้องลืมสิ่งเหล่านี้ไปให้หมด และทุ่มเทความสนใจทั้งหมดให้กับการใช้เวลาเข้าเฝ้าเบื้องพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าให้มากและเหมาะสม ในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้า แต่ละวันคริสเตียนทุกคนต้องถูกนำเข้าสู่ประสบการณ์เช่นนี้เป็นอันดับแรก ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องเรียนรู้ที่จะไม่ใช้ความคิดมากจนเกินไป แต่ให้ฝึกฝนวิญญาณของเราอย่างง่ายๆ โดยการอ่านอธิษฐานอย่างน้อยวันละ 30 นาที ถ้าคริสเตียนคนใดมีเวลาเข้าเฝ้าต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าในแต่ละวันไม่ถึง 30 นาที เขาย่อมไม่มีทางอยู่ฝ่ายวิญญาณ หรือมีพลานามัยที่ดีได้ นี่เป็นหลักการที่แน่นอน ถ้าไม่ได้กินทุกวัน ใครจะมีสุขภาพดีได้ ถ้าเราได้ทำเช่นนี้ไปสักระยะหนึ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะทรงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเราอย่างใหญ่หลวง ประสบการณ์ที่เรามีต่อพระคริสต์จะยิ่งลึกซึ้ง และเราก็จะมีผลโน้มน้าวต่อผู้อื่นอย่างแพร่หลายในที่สุด สถานการณ์ทั้งหมดในท่ามกลางเราก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่ใช่โดยการสอน การศึกษา หรือการเคี่ยวเข็ญ แต่โดยการติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ในการใช้เวลาเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อการเติบโตฝ่ายวิญญาณของเรานั้น เราต้องจ่ายราคา เราอย่ารักเตียงนอนนานจนเกินไปในเวลาเช้า ครั้งหนึ่ง วอชแมน นีเคยบอกเราว่า ถ้าเรารักเตียงนอน เราก็ไม่มีทางรักองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ การเลือกสรรระหว่างองค์พระผู้เป็นเจ้าและเตียงนอนของเรานั้น ช่างเป็นการสู้รบสำหรับเราทุกคนอย่างแท้จริง ถ้าเราได้รับพระเมตตาและพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนมีความปรารถนาและตกลงที่จะหาเวลามาเข้าเฝ้าเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้มากขึ้นในแต่ละวันแล้ว เราควรทำอย่างไรดี เราต้องใช้สื่อกลางใดในการสัมผัสกับพระคำของพระเจ้า เพื่อจะได้รับการบำรุงเลี้ยงและการรับสุข เราต้องเรียนรู้ที่จะทำเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นคือต้องนำการอ่านพระคำกับการอธิษฐานของเรามาผสมกลมกลืนกัน เราต้องติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยนำการอ่านพระคัมภีร์มาผสมกลมกลืนกับการอธิษฐานของเรา และนำการอธิษฐานมาผสมกลมกลืนกับการอ่านพระคัมภีร์ของเรา นี่คือสาเหตุที่เราใช้คำว่า อ่านอธิษฐาน ซึ่งเป็นศัพท์ใหม่ เราต้องอ่านอธิษฐานพระคำ ตอนแรกท่านควรเริ่มด้วยการอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าสั้นๆ อย่างอัตโนมัติ จากนั้นก็เปิดพระคัมภีร์แล้วเริ่มอ่าน ขณะที่ท่านอ่าน ท่านก็ใช้สิ่งที่ท่านอ่านในการตอบรับองค์พระผู้เป็นเจ้าไปด้วยอย่างเป็นธรรมชาติ ก่อนที่ท่านจะอธิษฐานก็อย่าอ่านข้อพระคัมภีร์หลายข้อจนเกินไป อย่าอ่านย่อหน้าที่ยาวๆ หรือช่วงตอนที่ยาวๆ ขณะที่ท่านอ่านนั้น ท่านก็ตอบโต้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าไปด้วย โดยการอธิษฐาน อย่าอธิษฐานด้วยประโยคยืดยาว และไม่ต้องไปอธิษฐานเผื่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพื่อทูลขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำบางสิ่งเพื่อท่าน จงเรียนรู้ที่จะอธิษฐานด้วยพระคำที่ท่านได้อ่านอย่างง่ายๆ การอธิษฐานที่มีคุณค่าซึ่งเป็นการอธิษฐานที่ได้สัมผัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น คือการพูดออกซึ่งผลสะท้อนทางภายใน ซึ่งท่านได้รับมาในขณะที่อ่านพระคำ เวลา 30 นาทีในแต่ละวันนี้เราไม่ควรใช้ในการทูลขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำสิ่งต่างๆมากมาย แต่ควรใช้เพื่อจะคงอยู่ในการสามัคคีธรรมกับพระองค์ และรับสุขพระองค์ เรายิ่งรับสุขพระองค์ พระองค์ก็ยิ่งชอบพระทัย ถ้าเราทูลขอให้พระองค์ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ พระองค์ก็จะตรัสว่า เด็กโง่เอ๋ย เจ้าไม่จำเป็นต้องขอให้เราทำเรื่องเหล่านี้เลย เพราะเราสามารถจัดการกับเรื่องเหล่านี้ได้อยู่แล้ว สิ่งที่เจ้าต้องทำก็มีแค่การมารับสุขเราเท่านั้น ในพันธสัญญาใหม่นั้น องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่า พระคำของพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่า มีพระคำเขียนไว้ว่า มนุษย์จะมีชีวิตเป็นอยู่ด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่ด้วยบรรดาพระคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า มัทธิวบทที่ 4 ข้อ 4 พระคำทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า ก็คืออาหารฝ่ายวิญญาณที่มาบำรุงเลี้ยงเรา พระคัมภีร์ได้เปิดเผยถึงผู้ที่กินพระคำของพระเจ้าอย่างน้อย3รายด้วยกัน รายแรกคือยิรมยาผู้กล่าวว่า พระคำของพระองค์ข้าพเจ้าได้พบแล้ว และข้าพเจ้าได้กินคำนั้น ยิรมยาบทที่ 15 ข้อ 16 ข้อความนี้ไม่ได้เป็นไปตามทัศนคติฝ่ายมนุษย์ของเรา ถ้าประโยคนี้ไม่ถูกเขียนไว้ในพระคัมภีร์ เราย่อมไม่มีทางคิดว่าเราต้องกินพระคำของพระเจ้าอย่างแน่นอน เราอาจกล่าวว่าเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพระคำและศึกษาพระคำ อย่างดีที่สุดก็แค่พูดว่า เราต้องต้อนรับพระคำของพระเจ้า แต่เราไม่มีทางใช้คำว่ากิน ยิรมยากินพระคำของพระเจ้า นี่ก็หมายความว่าเขาได้ต้อนรับพระคำเข้าสู่ตัวเขา ดูดซึมพระคำนั้น และทำให้พระคำนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาเอง ในข้อเดียวกันนี้ ยิรมยายังได้กล่าวว่า พระคำของพระองค์ได้กลายเป็นความชื่นบานและความยินดีแห่งใจของข้าพเจ้า นี่ก็คือการรับสุขชนิดหนึ่ง หลังจากที่ได้กินพระคำแล้ว พระคำนั้นก็กลายเป็นความชื่นบาน ทั้งยังเป็นความยินดีด้วย ความยินดีเป็นประสบการณ์ทางภายใน ส่วนความชื่นบานจะสำแดงออกมาทางภายนอก พระคำของพระเจ้าคือการรับสุขอย่างหนึ่ง หลังจากที่ได้ต้อนรับพระคำของพระเจ้าเข้าสู่ภายใน และได้ดูดซึมเข้าสู่ตัวเราแล้ว พระคำนั้นก็จะกลายเป็นความยินดีที่อยู่ภายใน และความชื่นบานที่อยู่ภายนอกของเรา นอกจากนี้ก็ยังมีพระคัมภีร์อีกหลายข้อ ซึ่งได้เปิดเผยถึงแนวคิดเช่นนี้แก่เรา ดาวิดกล่าวว่า พระคำของพระองค์ข้าพเจ้าชิมแล้วช่างหวานยิ่งนัก หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเมื่อถึงปากของข้าพเจ้า บทเพลงสรรเสริญบทที่ 119 ข้อ 103 พระคำคือการรับสุขอย่างหนึ่ง ชิมแล้วยังหวานกว่าและน่าชื่นใจยิ่งกว่าน้ำผึ้งเสียอีก จากข้อพระคัมภีร์เหล่านี้เราจึงตระหนักว่าพระคำของพระเจ้าไม่ได้มีไว้ให้เราเรียนรู้เท่านั้น แต่ยิ่งกว่านั้นยังมีไว้ให้เราชิม กิน รับสุข และย่อยด้วย จากนั้น 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 2 ถึงข้อ 3 ได้ให้เรามองเห็นว่าการกินพระคำก็คือการลิ้มรสองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมอันบริสุทธิ์แห่งพระคำ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เติบโตขึ้น จนได้รับความรอดด้วยน้ำนมแห่งพระคำนี้ หากท่านได้ลิ้มรสดู จนรู้แล้วว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าช่างดีเลิศ ในข้อ 2 มีการกินพระคำ ส่วนข้อ 3 กล่าวถึงการลิ้มรสองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเรากินพระคำของพระเจ้าเป็นการบำรุงเลี้ยงฝ่ายวิญญาณของเรา เราก็ได้ลิ้มรสองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเราจึงต้องกินพระคำเหมือนกับยิรมายา เช่นนี้เราจึงจะได้รับสุของค์พระผู้เป็นเจ้า และต้อนรับการบำรุงเลี้ยงฝ่ายวิญญาณ ข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ 1 ติโมเธียวบทที่ 4 ข้อ 6 ขอ ท่านก็จะเป็นผู้ปฏิบัติอันดีของพระคริสต์เยซู คือได้รับการบำรุงเลี้ยงด้วยถ้อยคำแห่งหลักความเชื่อ ท่านอาจอยู่ในศาสนาคริสต์มาหลายปีแล้ว แต่ท่านเคยคิดไหมว่าท่านต้องได้รับการบำรุงเลี้ยงด้วยพระคำของพระเจ้า เรามักจะคิดอยู่เสมอว่าเราต้องได้รับการสอนในพระคำ โดยพระคำ และด้วยพระคำ เหมือนเป็นกฎอย่างหนึ่ง มีคริสเตียนสักกี่คนที่สังเกตเห็นคำว่าบำรุงเลี้ยง มีสักกี่คนเคยได้ยินข่าวสารที่เน้นถึงความสำคัญของการได้รับการบำรุงเลี้ยงด้วยพระคำ แต่ในทัศนคติของอัครทูตเปาโลเห็นว่าพระคำของพระเจ้าคืออาหารที่บำรุงเลี้ยงลูกๆของพระเจ้า เราต้องได้รับการบำรุงเลี้ยงด้วยพระคำ ไม่ใช่แค่รับการสอนเท่านั้น สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับการบำรุงเลี้ยง ฮาเลลูยา เราต้องได้รับการบำรุงเลี้ยงด้วยพระคำ ไม่ใช่แค่รับคำสอนตามตัวอักษร สิ่งที่เปาโลเน้นความสำคัญ ไม่ใช่การสอนให้มีความรู้ แต่เป็นการบำรุงเลี้ยงด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งพระคำ เมื่อเรามาอ่านพระคัมภีร์ เรามีจุดมุ่งหมายอย่างไร หลายปีที่ผ่านมา จุดมุ่งหมายของเราคือการได้รู้ เรียนรู้ หรือเข้าใจบางสิ่งบางอย่างมิใช่หรือ เรามีทัศนคติว่าพระคัมภีร์เป็นคำสอนอย่างหนึ่ง เป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยหลักธรรม ดังนั้นเมื่อมาอ่านพระคำ เราจึงมุ่งหมายว่าจะทำความเข้าใจ และรู้ถึงเรื่องราวบางอย่างจากพระคัมภีร์ อย่างไรก็ดี เราไม่ควรเอาแต่ฝึกฝนความคิดที่ยอดเยี่ยม กับความเข้าใจที่น่าพิศวงของเรา เพื่อจะทำความเข้าใจต่อพระคำของพระเจ้า เราต้องลืมสิ่งเหล่านี้ไปให้หมด เราไม่ควรตีค่าความคิดหรือชื่นชมความเข้าใจของเรามากจนเกินไป เราต้องเป็นคนตาบอดและกระทั่งเป็นคนเขลา มาอย่างพระคำของพระเจ้าอย่างง่ายๆ แล้วฝึกฝนวิญญาณของเราในการอ่านอธิษฐาน จงลืมหนทางเก่าตามประเพณีไปให้หมด ถ้าเราไม่รู้ว่าจะอ่านอธิษฐานอย่างไร เราย่อมจะอธิษฐานอย่างนี้ เราจะตื่นขึ้นแต่เช้าตรู่ แล้วรู้สึกว่าเราต้องอธิษฐานก่อน จากนั้นเราก็จะอธิษฐานว่า พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณที่พระองค์ช่างทรงดีเหลือเกิน ทรงประทานสันติสุขให้แก่ข้าพเจ้า ทรงคุ้มครองข้าพเจ้าให้พ้นจากภัยอันตรายทุกชนิด ทันใดนั้นท่านก็นึกขึ้นได้ว่า ท่านจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง โอ้ ข้าพเจ้าจะเดินทาง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดเมตตาข้าพเจ้าในการเดินทางให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ จากนั้นก็ลังเลใจสักครู่ แล้วค่อยอธิษฐานต่อไปว่า ข้าพเจ้ามีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ที่ประเทศเวียดนาม พระองค์เจ้าข้า โปรดระลึกถึงเขา ระลึกถึงคุณเจมส์ซึ่งอยู่ที่เวียดนาม ระลึกถึงคุณทอมซึ่งอยู่ที่เยอรมันตะวันตกด้วย พระองค์เจ้าข้า ทอมอยู่ที่นั่น เขาต้องได้รับการคุ้มครองจากพระองค์ กรุณาตอบอย่างตรงไปตรงมาด้วยว่าการอธิษฐานประเภทนี้ช่วยอะไรเราได้บ้าง นี่ก็คือแนวทางในการอธิษฐานของคริสเตียนส่วนใหญ่ แต่ว่าพวกเขาเคยได้รับการบำรุงเลี้ยงบ้างไหม เขาเคยได้รับสิ่งที่ทำให้เขาเต็มไปด้วยความยินดีทางภายใน และความชื่นบานทางภายนอกบ้างไหม ไม่มีเลย แนวทางที่ถูกต้องนั้นเป็นดังนี้ ตอนแรกให้เรามาอ่านอธิษฐานพระคัมภีร์ ท่านไม่จำเป็นต้องปิดตา ในขณะที่อธิษฐาน ตาของท่านต้องมองที่พระคำ ในพระคัมภีร์ทั้ง 66 เล่มนั้น ไม่มีแม้แต่ข้อเดียวที่กล่าวว่าเราควรปิดตาอธิษฐาน แต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่กล่าวว่า พระเยซูทรงแหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ และตรัสว่า พระบิดา โยฮันบทที่ 17 ข้อ 1 พระองค์ทรงแหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ขณะที่ทรงอธิษฐาน เราไม่ขอเถียงกันในเชิงหลักธรรม แต่เราต้องตระหนักว่า เราไม่จำเป็นต้องปิดตาเพื่อจะอธิษฐาน เพียงแค่ดูที่หน้าที่พิมพ์ไว้ว่าเมื่อเดิมนั้น จากนั้นก็อธิษฐานจากส่วนลึกภายใน โดยที่ตายังคงจับจ้องอยู่ที่พระคำว่า โอพระเยซู เมื่อเดิมนั้น พระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้าสรรเสริญพระองค์ เมื่อเดิมนั้นพระคำเป็นอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าไม่รู้ว่าพระคำคืออะไร แต่พระคำก็เป็นอยู่แล้ว ข้าพเจ้าสรรเสริญพระองค์ เมื่อเดิมนั้น ฮาเลลูยา เมื่อเดิมนั้น โอข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเดิมนั้นพระคำเป็นอยู่แล้ว และพระคำนั้นได้อยู่กับพระเจ้า และพระคำนั้นเป็นพระเจ้า ลองอธิษฐานด้วยวิธีนี้ดูก็ใช้ได้แล้ว บางทีท่านอาจจะไปใช้อีกข้อหนึ่งก็ได้ เหตุฉะนั้นบัดนี้จึงไม่มีการปรับโทษ โอพระเยซู เหตุฉะนั้นบัดนี้จึงไม่มีการปรับโทษ โอข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า บัดนี้ไม่มีการปรับโทษ อาเมน บัดนี้ โอพระองค์เจ้าข้า บัดนี้ อาเมน บัดนี้จึงไม่มีการปรับโทษ สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา ไม่มีการปรับโทษ ขณะที่เราอ่านอธิษฐาน เราไม่ต้องไปแต่งประโยคหรือเรียบเรียงคำอธิษฐานแต่อย่างใด เพียงแค่อ่านอธิษฐานพระคำก็ใช้ได้แล้ว จงเอาข้อความในพระคัมภีร์มาอธิษฐานแบบตรงไปตรงมา สุดท้ายท่านก็จะมองเห็นว่าพระคัมภีร์ทั้งเล่มก็คือหนังสือแห่งการอธิษฐาน ไม่ใช่แค่คำอธิษฐานขององค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่เป็นคำอธิษฐาน แต่พระคัมภีร์ทั้งเล่มก็เป็นคำอธิษฐานด้วย ไม่ว่าท่านเปิดพระคัมภีร์ไปที่หน้าใด บรรทัดใด หรือข้อความใดก็ตาม ท่านก็สามารถใช้พระคำนั้นมาอธิษฐานได้เลย ถ้าท่านอ่านอธิษฐานเช่นนี้ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าต่อไปสัก 30 นาที ท่านก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่ท่านได้รับมานั้นช่างเต็มไปด้วยการฉายส่อง การรดน้ำ การบำรุงเลี้ยง ความสดชื่น การเพิ่มกำลัง และความอิ่มหนำยิ่งนัก เวลา 30 นาทีนี้จะทำให้ท่านได้รับอาหารเช้าฝ่ายวิญญาณ ซึ่งจะดำรงอยู่ไปตลอดทั้งวัน แม้ท่านอาจจะไม่เข้าใจข้อความบางตอน แต่ท่านก็ยังคงได้รับการบำรุงเลี้ยง เพราะในพระคำของพระเจ้ามีบางสิ่งที่เป็นของพระองค์จริงๆ พระคำของพระเจ้าก็คือลมปราณของพระองค์ ใน2 ติโมเธียวบทที่3ข้อ16กล่าวว่า พระคัมภีร์ทุกตอนล้วนเป็นลมปราณที่พระเจ้าได้ระบายออก พระคัมภีร์ไม่ใช่สิ่งที่เราจะนำไปเรียนรู้อย่างเดียว เราต้องตระหนักว่านี่คือหนังสือแห่งชีวิต ไม่ใช่หนังสือแห่งความรู้ หนังสือเล่มนี้คือการแปลสภาพที่เป็นรูปธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของพระวิญญาณนั้นผู้ทรงพระชนอยู่ และพระองค์ก็ทรงเป็นชีวิตด้วย แนวทางที่ถูกต้องจึงไม่ใช่แค่มาศึกษาหรือเรียนรู้ แต่เป็นการติดต่อกับพระคำด้วยการฝึกฝนวิญญาณของเรามาอ่านอธิษฐาน ผู้คนมากมายได้พิสูจน์แล้วว่า นี่คือแนวทางที่ถูกต้อง แนวทางในการอ่านพระคัมภีร์เช่นนี้ ได้ปฏิรูปชีวิตของพวกเขา ถ้าท่านลองทำเช่นนี้ ทุกเช้าไปสัก5 วัน ท่านก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วย ทัศนคติที่ท่านมีต่อพระคัมภีร์จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม้ในตอนแรกอาจยังได้ผลไม่ดีนัก แต่ถ้าฝึกต่อไป ท่านก็จะสัมผัสกับพระวิญญาณผู้ทรงพระชน สิ่งที่จำเป็นสำหรับคริสตจักรในวันนี้ไม่ใช่การมีความรู้หรือคำสอนมากขึ้น แต่เป็นการบำรุงเลี้ยง และหนทางที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบำรุงเลี้ยงพระกายของพระองค์ ก็โดยอาศัยพระคำของพระองค์นั่นเอง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงจดจ่อรอคอย เพื่อหาทางที่จะบำรุงเลี้ยงเรา และกลายเป็นการรับสุขของเรา การอ่านอธิษฐานก็คือหนทางนั้น โดยการอธิษฐานเช่นนี้ ความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นของพระคริสต์ก็จะถูกนำเข้าสู่เรา กระทั่งถูกกระทำเข้าสู่เรา ไม่มีคำสอน หลักธรรม หรือความรู้ใดๆที่สามารถกระทำให้พระคริสต์เข้าสู่ภายในเราได้มากขนาดนี้ มีเพียงการอธิษฐานเช่นนี้เท่านั้นที่สามารถกระทำได้ ด้วยเหตุนี้เราทุกคนจึงต้องเรียนรู้ที่จะอธิษฐานเช่นนี้ ในที่สุดเราก็จะถูกนำออกจากตัวเราเอง ซาบซ่านไปด้วยพระคริสต์และซึมซาบไปด้วยพระวิญญาณนั้น จบบทที่1 มีเวลาเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า จากหนังสือองค์ประกอบพื้นฐานแห่งชีวิตคริสเตียนเล่ม 2 โดยวิทเนส ลีและวอชแมน นี หนังสือเล่มนี้เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือแจกฟรี 7 เล่ม
ท่านสามารถขอหนังสือนี้ได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โดยไปสมัครที่เว็บไซต์ rhemabooks.org หรือสแกน QR Code นี้และแจ้งว่าขอรับหนังสือฟรี